สวัสดีค่ะ Topsib เบียน ปัจจุบันหลายคนนิยมสักลวดลายบนเรือนร่าง นั่นก็เพื่อแสดงถึงตัวตน โดยเน้นเป็นเส้นสายและสีสันสวยงาม แต่บางครั้งก็ต้องเช็คให้ดีนิดนึง เพราะบางลวดลายอาจมีความหมายสื่อไปทางด้านมืด และอาจทำให้เจ้าของมีปัญหาทีหลังได้ เหมือนอย่างรอยสักดังต่อไปนี้ ถ้ารู้ความหมายแล้ว อาจจะไม่กล้าสักอีกเลยก็ได้นะ รอยสักหยดน้ำตา สิ่งที่สื่อถึงความเศร้าเสียใจเลยก็คือ หยดน้ำตา แต่ถ้าเป็นรอยสักที่สักเอาไว้ใต้ดวงตานั้น มีความหมายแฝงอยู่มากมาย ซึ่งหากเป็นกรณีอย่างศิลปิน หรือนักกีฬาที่สักแบบนี้ อาจสื่อถึงการสูญเสียญาติพี่น้อง เพื่อน หรือคนรัก แม้กระทั่งพวกนักโทษเอง ก็นิยมมีรอยสักแบบนี้เช่นกัน เพื่อเป็นการไว้อาลัย แต่สำหรับพวกแก๊งต่างๆ สัญลักษณ์นี้กลับโหดและโฉดกว่า เพราะมันคือจำนวนเหยื่อที่พวกเขาสังหารไปแล้ว นอกจากนี้มันยังหมายถึงการแก้แค้นด้วย โดยตอนแรกก็มีแค่เค้าโครงเท่านั้น แต่หากหยดน้ำตาถูกลงสีทึบทั้งหมดเมื่อไร เป็นการบ่งบอกว่าเจ้าของรอยสักทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ทั้งโหด ทั้งเศร้าแบบนี้เช็คความหมายกันให้ดีก่อนนะ จะได้ไม่เสียใจภายหลังค่ะ รอยสัก3จุด จุด3จุดหลายคนคงคิดว่าเป็นแค่รอยสักเก๋ๆ สไตล์มินิมอลทั่วไป แต่ถ้ารู้ความหมายแล้วจะหนาว เพราะมันหมายถึงการทำผิดกฎหมายทั้งหลายแหล่ รวมไปถึงการก่ออาชญากรรมต่างๆด้วย ซึ่งรอยสัก3จุดได้รับอิทธิพลมาจากทางอเมริกาใต้และสเปน มักนิยมสักไว้บริเวณหางตา หรืออยู่ระหว่างนิ้วหัวแม่มือและนิ้วชี้ เป็นการสื่อถึงชีวิตที่แสนบ้าคลั่ง แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพวกแก๊งต่างๆ และมีความเป็นอิสระในตัวเอง เอาง่ายๆก็คือ ลุยเดี่ยวนั่นเอง นอกจากด้านมืดแล้ว ขณะเดียวกันยังอาจสื่อถึงทรินิตี้ในศาสนาคริสต์ที่หมายถึงพระบิดา พระบุตร และพระจิตอีกด้วย เห็นดูน้อยๆ ใครจะไปคิดละว่าความหมายมากมายขนาดนี้ แต่ถ้าไม่อยากมีปัญหาทีหลัง ก็อย่าหาทำดีกว่าค่ะ รอยสักลวดหนาม แม้ลวดหนามจะเป็นสิ่งที่ใช้เพื่อป้องกัน และแสดงอาณาเขต แต่หากเป็นรอยสักรูปลวดหนามของบรรดานักโทษ นั่นหมายถึงการถูกจองจำ ยิ่งมีจำนวนหนามแหลมมากเท่าไร จำนวนปีที่อยู่ก็มากขึ้นเท่านั้น ที่น่าขนลุกกว่าก็คือ ถ้าไปอยู่บนหน้าผากของนักโทษที่รัสเซียแล้วก็ มันกำลังบ่งบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นไม่มีวันได้พ้นโทษแน่นอน แต่สำหรับคนทั่วไป ความหมายไม่ได้น่ากลัวและดูอันตรายขนาดนั้น แต่สื่อถึงมงกุฎหนามที่พระเยซูสวมใส่เมื่อถูกตรึงอยู่บนไม้กางเขน และเป็นเครื่องเตือนใจถึงพระเยซูที่ทรงทนทุกข์และสิ้นพระชนม์เพื่อมนุษยชาติ แหมช่างตีความได้ขัดแย้งกันซะจริงๆเลย รอยสักไพ่ นอกจากไพ่จะเป็นตัวแทนสื่อถึงเกมที่มีการเสียเงินแล้ว มันยังมีความหมายอื่นๆแฝงอยู่ด้วย โดยรอยสักไพ่มักเป็นที่นิยมในหมู่อาชญากรรัสเซีย มีไว้เพื่อใช้บอกตัวตน เช่นไพ่ข้าวหลามตัด หมายถึงอาชญากรทั่วไป ในขณะที่ไพ่โพแดงสื่อถึง homosexual เป็นต้น แต่ถ้าเป็นรูปไพ่กรีเรียงกันแล้วก็อยู่ให้ห่างเลย เพราะมีแนวโน้มว่าเจ้าตัวจะเป็นพวกใช้ความรุนแรง อย่าเพิ่งเหมารวมว่าจะเป็นแบบเดียวกันหมดนะคะ หากเป็นกรณีในคนทั่วไป อาจแสดงออกถึงความชอบในเกมที่ต้องเสียเงิน หรือเป็นการบ่งบอกว่าเป็นผู้ที่ไม่เชื่อในศาสนาใดๆ เรียกได้ว่ารอยสักเดียวกัน เล่นซะเสียวสันหลังเบาๆเลยนะเนี่ย รอยสักมีดทะลุคอ ธรรมดาการสักรูปอาวุธก็ดูน่ากลัวอยู่แล้ว ยิ่งมีมีดทะลุคอด้วย ชวนกลืนน้ำลายไม่ลงเลยจริงๆ และยิ่งรู้ความหมายที่ซ่อนอยู่ในรอยสักดังกล่าว ใครที่มีอยู่บนตัว นี่แทบอยากจะไปลบออกเลยล่ะ เนื่องจากมันสื่อว่าคนคนนั้นเคยเป็นนักโทษคดีฆาตกรรมมาก่อน และตอกย้ำด้วยว่าเจ้าตัวไม่ได้มีความรู้สึกผิดใดๆเลยแม้แต่น้อย นั่นยังไม่พอนะ หากใบมีดมีการพันด้วยลวดหนามหรือกุหลาบจะขยับความโหดขึ้นไปอีก เพราะมันกำลังจะบอกคุณว่าคนคนนั้นได้รับโทษจำคุกตั้งแต่อายุไม่ถึง 18 ปี ดังนั้นใครคิดจะไปทำลายนี้ด้วยความรู้สึกว่ามันเท่แล้วก็ลองคิดดูอีกทีแล้วกัน จะได้ไม่โดนตำรวจเลยไง รอยสักซันตาครูส นอตินโย ไม่ว่าจะเป็นประเทศที่เจริญขนาดไหน ก็มักมีเหล่าแก๊งอาชญากร แฝงตัวใช้ชีวิตร่วมกับคนทั่วไปในสังคมเสมอ เหมือนอย่างนูเอสตาที่อยู่ทางตอนเหนือของแคลิฟอร์เนีย โดยพวกเขาจะมีรอยสักคำว่าซันตาครูส นอตินโย ติดตัวอยู่เสมอ โดยคำว่าซันตาครูสจะมีสีแดงปนลงไปด้วย นอกจากนี้ยังมีผ้าพันคอสีแดง เป็นตัวแสดงออกว่าคนคนนั้นเป็นสมาชิกของแก๊งด้วย บอกได้เลยว่าถ้าเจอใครก็ตามสักแบบนี้คงต้องระวังตัวกันนิดนึง เพราะพวกเขาประกอบธุรกิจผิดกฎหมายเป็นหลัก หากโดนเจอเข้าแล้วจับได้ว่าคนละพวกกัน จะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้เหมือนกันนะ รอยสักพระพุทธรูป พระพุทธรูปถือเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า เป็นสิ่งที่เคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนทั้งโลก ทว่าสำหรับบางคนอาจมองว่าเป็นศิลปะ จึงมีคนบางกลุ่มนิยมสักเอาไว้บนร่างกาย ซึ่งในบางประเทศที่นับถือศาสนาพุทธเคร่งครัด ตัวอย่างเช่นศรีลังกา จะห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวที่มีการสักสัญลักษณ์ทางศาสนาเข้าประเทศ หรือแม้กระทั่งพม่าและบ้านเราเองก็ไม่เป็นที่ยอมรับสักเท่าไหร่ เนื่องจากชาวพุทธส่วนใหญ่รู้สึกว่าการสักพระพุทธรูปบนร่างกาย โดยเฉพาะในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสม เหมือนเป็นการลบหลู่มากกว่าดูสวยงาม ก็คงเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจกันให้ดี แต่เป็นไปได้อย่าสักเลยจะปลอดภัยที่สุด รอยสักสัญลักษณ์อัลเลาะห์ ต้องบอกว่าเรื่องของศาสนามีความละเอียดอ่อนอย่างยิ่ง ดังนั้นการนำเอาสัญลักษณ์ทางศาสนามาสักไว้บนร่างกาย จึงสามารถสร้างปัญหาได้ไม่น้อย ตัวอย่างเช่นในมาเลเซียที่นับถืออย่างเคร่งครัด ซึ่งหากพวกเขาพบเห็นเมื่อไร เจ้าของรอยสักอาจจะมีปัญหาภายหลังได้ เนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรให้ความเคารพนับถือ แม้จะเป็นคนดังหรืออะไรก็ตาม พวกเขาจะถือว่าเป็นตัวอย่างไม่ดีต่อเยาวชน และส่งผลกระทบต่อการจัดงานทุกประเภทได้เกือบ 100% ดังนั้นถ้าไม่อยากโดนเหล่โดยไม่จำเป็น ก็อย่าไปโชว์เขาล่ะ เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือน รอยสักได้ 713 เป็นเรื่องปกติของแก๊งมาเฟียที่มักจะมีสัญลักษณ์บ่งบอกถึงความเป็นสมาชิก ซึ่งหากใครมีรอยสัก 713 อยู่บนศีรษะ เป็นที่รู้กันว่าเขาคือสมาชิกของแก๊งมาเฟียเม็กซิกัน ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในตัวอันตราย โดยตัวเลขดังกล่าวคือรหัสพื้นที่ของฮุสตัน นอกจากนี้เลข 13 ยังเป็นลำดับของตัวอักษรตัว M ซึ่งย่อมาจากชื่อแก๊งอีกด้วย กะไว้ให้รู้กันยันถิ่นที่อยู่เลยทีเดียว นอกจากนี้พวกเขายังใช้สัญลักษณ์ซึ่งเกี่ยวข้องกับเลข 13 คือจุด 3 จุดที่สื่อถึงชีวิตที่บ้าคลั่ง แต่พอมาล้อมอยู่รอบเลข 13 กลับหมายถึงเรือนจำ โรงพยาบาล และสุสานอันเป็นจุดจบของชีวิตนั่นเอง รู้ความหมายแล้วก็อย่าไปหาทำล่ะ เกิดโดนพี่ตำรวจเชิญไปดื่มน้ำชาแล้วจะหนาว รอยสักยากูซ่า หากเอ่ยถึงมาเฟียในญี่ปุ่น ทุกคนต้องนึกถึงยากูซ่า และสิ่งหนึ่งที่แสดงออกว่าใครเป็นสมาชิกบ้างก็คือรอยสัก ซึ่งก็อย่างที่รู้ว่าระดับลูกพี่ทั้งทีจะสักแบบมินิมอลได้ไง จัดไปเลยให้เต็มตัว และอาจลามไปถึงใต้ร่มผ้า ให้รู้ซึ้งถึงความยิ่งใหญ่ไปเลยจ้า ส่วนลวดลายที่พวกเขานิยมก็จะเป็นพวกรูปสัตว์ ดอกไม้ และเทพเจ้าเป็นส่วนใหญ่ โดยจะแตกต่างออกไปตามความชอบ และสัญลักษณ์ของแต่ละกลุ่ม หากใครเผลอตัวไปสักเลียนแบบ ทั้งๆที่ไม่ได้สังกัดกับใครเข้าแล้วก็ อาจจะต้องซ่อนให้มิดชิดนิดนึง ไม่อย่างนั้นอยู่ดีๆ อาจจะมีปัญหากับลูกพี่ใหญ่ได้นะคะ รอยสักมีดในดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบเป็นสัญลักษณ์ของความรัก ความโรแมนติก ในขณะที่กริชหรือมีด เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจ ความยุติธรรม การต่อสู้ และการเสียชีวิต แต่พอทั้งสองอย่างมารวมกัน ด้านสึกไปในทางที่ไม่ดีซะนี่ หากรอยสักดังกล่าวอยู่บนร่างของนักโทษแล้วก็ หมายความว่าคนคนนั้นโดนคดีร้ายแรงตั้งแต่เป็นเยาวชน พร้อมกับออกตัวว่าเป็นผู้ใหญ่ และต้องการเป็นที่ยอมรับ นอกจากนี้ยังสื่อไปได้อีกแง่ว่า เจ้าของสัญลักษณ์ดังกล่าวอาจรับจ็อบเป็นมือสังหารด้วย แต่ในทางกลับกัน หากเป็นคนทั่วไปที่มีลวดลายแบบนี้ อาจสื่อถึงเรื่องราวความรักที่ไม่สมหวังได้เหมือนกัน รู้ความหมายแล้วอย่าไปสักลายนี้ล่ะ เศร้าเกิน รอยสักไม้กางเขนกลางอก แม้ไม้กางเขนจะถือเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาคริสต์ให้ความรู้สึกศักดิ์สิทธิ์และอุ่นใจ แต่หากไปอยู่บนกลางอกของนักโทษในรัสเซียแล้วก็ ถ้ายังรักชีวิตอย่าคิดเข้าใกล้เด็ดขาด เพราะนั่นหมายถึงวายร้ายสายสมรตัวพ่อเลยล่ะ แต่สำหรับผู้คนทั่วไปที่เคร่งศาสนา การสักรูปไม้กางเขนตำแหน่งอื่นอาจจะสามารถสื่อได้ถึงพลังความรักที่มีต่อพระเยซูคริสต์และเชื่อว่าจะช่วยคุ้มครองเจ้าของรอยสักให้ปลอดภัยจากสิ่งเลวร้ายต่างๆได้ คล้ายกับที่คนไทยนิยมห้อยพระนั่นแหละ ดังนั้นถ้าคิดจะสักก็เลือกตำแหน่งหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวโดนตำรวจสะกิดชีวิตจะเปลี่ยนได้ค่ะ รอยสักดอกแชมร็อก มองดูเผินๆอาจจะรู้สึกว่าดอกไม้สัญลักษณ์ของไอร์แลนด์นั้นน่ารักมาก เพราะมันหมายถึงความศรัทธา ความรัก และความหวัง แต่นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติแล้ว แก๊งอาชญากรชาวไอริชยังใช้เพื่อแสดงความเป็นสมาชิกของพวกเขาอีกด้วย เรียกได้ว่าทำลายความมุงมิงน่ารักลงไปเยอะเลย นั่นยังไม่พอค่ะ ความสวยที่แท้จริง มันต่อจากนี้ต่างหากล่ะ เพราะถ้าวันดีคืนดี สมาชิกแก๊งดังกล่าวไม่เห็นรอยสักบนตัวคนอื่น ที่ไม่ใช่พวกเดียวกันแล้วก็ เตรียมเจ็บตัวไว้ได้เลย เพราะพวกเขาจะคิดว่ากำลังท้าทายอยู่ ดังนั้นใครที่มีอยู่ก็ปกปิดกันดีๆล่ะ จะได้ไม่มีปัญหาทีหลังไง รอยสัก ACAB ตำรวจไม่ดีอาจจะมีน้อย แต่ก็ทำให้ภาพลักษณ์ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เสียหายพอสมควร และคนจึงรู้สึกไม่ค่อยดี เมื่อเอ่ยถึงพวกเขาเท่าไหร่เลยทำให้รอยสัก ACAB เกิดขึ้นมา มีความหมายว่าตำรวจนิสัยไม่ดีในเชิงหยาบคาย และบางครั้งก็มีการแปลงสัญลักษณ์เป็นตัวเลข 1312 ซึ่งได้จากลำดับตัวอักษร ACAB นั่นเอง ส่วนต้นตอของสัญลักษณ์นี้ก็ไม่ได้มาจากไหนไกล มาจากเหล่านักโทษในอังกฤษนี่เอง ดังนั้นในบางประเทศ เช่นเยอรมันหรือออสเตรีย จึงถือว่าเป็นการแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ หรือรอยสักดังกล่าว มีความผิดและอาจโดนรวบไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามาทำบ้านเราจะโดนอะไรกันบ้างหรือเปล่านะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ